ครับ วันนี้สโจจะรีวิว เมนูด้งละ 99 บาทเท่านั้น ดูกันชัดๆเลยนะครับ มันไม่แค่ 99 อย่างเดียวนะครับ ฟรีข้าวเติมไม่อั้น ฟรีข้าวแบบนี้ครับ จะเติมเท่าไหร่ก็ได้ นั่งทานที่ร้านนะครับ ซุปเติมไม่อั้น ชาเขียวร้อน ชาเขียวเย็น น้ำสิงฟรีเติมไม่อั้นทุกอย่างนะครับ ฟรีเติมไม่อั้นเลย ราคาด้งละ 99 บาทเท่านั้น คุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้แซลมอนด้งนะครับ เมนูถัดมา ฟุยกากูดริเวอร์จากฝรั่งเศสด้งนะครับ อันนี้ก็ 99 บาทเท่านั้น ถัดมาเมนูปลาไหลด้งราคาแค่ 99 บาทเท่านั้นเหมือนกันนะครับ และก็โมริด้ง 99 บาทเท่านั้น ทุกอย่างที่เห็นอยู่นี้ราคา 99 บาท ไม่มี service charge นะครับ ไม่มี service charge มีแค่ VAT 7%นะครับนี่ครับ และแถมมีไอศครีมฟรีเติมไม่อั้นด้วย และมีขนมไทยเติมไม่อั้นด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ฟังไม่ผิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ 99 บาทเท่านั้น มีทั้งหมดเยอะหลากหลายเมนูมากนะครับ ราคาฟังไม่ผิดครับปลาไหลด้ง 99 บาท ฟุยกาด้ง 99 บาท แซลมอนด้ง 99 บาท และก็หลากหลายด้ง 99 บาท นี่ฮะ หลากหลายเมนูที่ท่านได้เห็นอยู่นี่แหละครับเนี่ยแซลมอนด้งปลาไหลด้ง ฟุยกาด้งโมริด้ง 99 บาท 99 บาท 99 บาท นี่แหละครับ อันนี้เฉพาะนั่งทานที่ร้านนะครับ เป็น special สำหรับคุณลูกค้านะครับ หลากหลายดูครับปลาซาบะย่าง ฟรีข้าว ฟรีซุป ฟรีไอศครีมแบบนี้แหละครับไฮโซซูชิหรืออาโรอิทูทองหล่อนะครับ2 ร้านนะครับ ใกล้ที่ไหน ที่นั่นได้เลย